ฝั่งนะ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งขวา
มีบอกว่า
อะไรนะฮะ
หนักขวาแล้วครับวันนี้ ฮะ
ยัง ใช่
ขอบคุณครับ ครับผม
อาโพสท่าถ่ายรูปกันนะ
เอาท่าอะไรดีครับพี่แม็ก
ได้
อยากโพสท่าไหนครับ
อยากให้โพสท่าไหนไหมครับ
หัวใจหัวใจ basic ของพวกเรา
ได้เลยนะครับผม
แล้วทางนู้นนี่เรียกเฮียนัทนี่มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เอียงนะครับ
เรียกเฮียนัทมีอะไรช่วยไหมครับ
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
โลกเอียงเหรอครับ
ไม่เอียงนะครับ
ผมว่าโลกเราก็กลมนะทำไมคนเอียงมาหาผมนะครับ
ตั้งแต่เจอ
ครับ คุณมีคิว
อะไรนะครับ
ไม่มีอะไรครับผม
ก็
ขอบคุณทุกคนที่มารอนะครับ ดีใจมากๆเลยครับ